สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สิ้นปีวันนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะครับ วันนี้ไปส่งของที่ในมข.เพราะว่าร้านแฟดแถวบ้านมันปิดนะครับ
ปีด
นี่เนาะนะครับแฟด
จ้ะแม่พาไปอยู่เลย
เนาะ เดี๋ยวคุณแม่ถือไว้พ่อปิดล็อกบ้านก่อน
โอเค
ถืออย่างนี้
โอเค
โอเค
ใครจะไปเที่ยว
แล้วก็จะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนะครับ
ใช่หาอะไรอร่อยทานในวันสิ้นปีส่งของ
โอเค เดี๋ยวแม่ถือให้พ่อก่อนพ่อยกของขึ้นก่อน
ได้สบาย ไปคันไหน
ถือได้ไหมถือได้ไหม
ไปคันไหนคันพ่อคันแม่
อันแม่ครับ
ถือได้สบายเอาของขึ้นหลังรถ
มาดูพ่อยกของนี่พ่อยกของนี่
ได้
หนักมากเลย
โอ้โห หนักมากเลยคุณพ่อส่งอะไรคะ
คุณพ่อส่งชุดเพาะลายแดงครับ
ชุดเพาะลายแดงทั้งน้ำเขียวและน้ำใสพ่อเปิดได้ไหม
เดินได้ครับ
ว้าวพ่อเก่งระวังหัวนะพ่อ
ครับ เพราะวันนี้แฟลตแถวบ้านปิดนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่ส่งใหม่ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปถึงในมอแล้วเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบายก่อน
Say goodbye. Say goodbye. Say goodbye.
เรามาถึงในมอแล้วนะครั
อืม
บ
อาจารย์อะไรยัง
น่าจะตึกนี้แน่เลยเราเข้าไปเลยตรงนี้
ชูดึบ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 
ไม่ใช่ครับผม โอ
อืม้
เราไม่ใช่แล้วคุณแม่ ถือไว้ก่อน คุณพ่อก็มั่วอีกแล้วครับผม
เรามาตามหา แฟดกันนะคะ ว่าอยู่ตึกไหนโทรถามเขาเขาบอกว่าอยู่ระหว่างตึกวิทยาการกับตึก
ศึกษาศาสตร์
ศึกษาศาสตร์
เราก็มาผิดซอยซอยแรกก็ผิดแล้วนะครับผม นี่ไงพี่มนต์คนละกิจนี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่ ไปไหนต่อวะ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในตึกนะ
ใช่อยู่ตรงข้ามพวกโอ้นี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในนี่ไง นี่อยู่ในนี่
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หาที่จอดก่อนนะ
ปินเจอยังคะ ปินเจอยังคะ
ตรงไหนพอจอดได้บ้างนะ นี่ไงกูกล่องแฟดเต็มเลย
เขามาส่งของ
มาส่งของโอ้ตาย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 
โอ้แต่
รถแม่ก็ต่ำต่อตัวเตี้ยมาก
จ้าจ้าจ้า
โอ้อยู่ตรงนี้เองก็ใช้ได้นะทำเลโอเคนะ นี่ไงทางเข้าอยู่นี่ไงเห็นแล้ว
อ๋อ <laughs> โอ้พ่อมีโซเฟอร์ซีเว่นเราไม่เคยเข้ามาในตรงนี้เลยเว้ย
ใช่ไม่เคยมาตรงนี้เลย
เพราะว่าเราไม่ได้เรียนคณะนี้ด้วยแหละสองคณะนี้
ไอ้ตึกนี้มันตึกสร้างใหม่
อืม
อ่ะพี่เพียรรอคุณพ่อตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะนี่นะคะตึกนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าชื่อตึกอะไรนะคะมีเซเว่นมีร้านสะดวกซื้อมีร้านกาแฟชาวดอยนะคะอ๋อน้องปิ๊นจะไปขับรถอ่ะน้องปิ๊นไปขับรถลูก น้องปิณนะคะ ตอนนี้เขากำลังแบบว่า ช่างปีนป่ายเหลือเกินเอามา ไม่วางกล้องแป๊บนึงนะคะ โอเค ปินขับรถ โอเค ปินขับรถเก่งๆนะแม่จะจับกล้องให้ โอเค ปินขับรถเก่งๆนะ ขับรถเก่งๆนะ ขับวุ้นๆเลย ปิณชาขับรถรอพ่อค่ะ รอพ่อไปเดี๋ยวจากเสร็จจากนี้นะคะ เราก็มีแผนว่าจะไปหา ซื้ออะไรอร่อยๆกิน ในวันสิ้นปีนะคะเรามาฉลองกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอะไรดี น้องปิณอยากกินอะไรคะ น้องปิณอยากกินน้ำส้ม เวลาพี่ปิณออกมาข้างนอกนะคะ ต้องมีของกินมาให้ปิณด้วยนะคะ เป็นน้ำส้มหรืออาจจะเป็นนมนะคะ หรืออาจจะเป็นน้ำเปล่า หรือจะเป็น โอ้แม่ทำอะไรของแม่ หรือจะเป็นน้ำลูกพรุนนะคะ ปิณเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมากินตลอด ปิณจ๋า ปิณชา ทำอะไรอยู่นะคะเงียบเงียบอีกแล้ว พี่ปิณค่ะ ปิณค่ะ no no ค่ะ no no ค่ะ no no ค่ะ เด็กหญิงคนนี้นะคะ เขาจะชอบกัดชอบแทะตลอดเวลานะคะ อยู่ในวัยเขาพัฒนาการของเขานะคะ แต่ว่า คุณหมอก็แนะนำว่าหาอะไรให้เขาเล่นไปเรื่อยนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนประเด็นจะไม่ กัดไม่แงบไม่อะไรแล้วนะคะ อุ้ยเป็นเชียนพระรุ่นเยาว์เหรอคะ เป็นเชียนพระเหรอคะ นี่หลวงปู่อะไรคะ นี่หลวงปู่อะไรคะ ปิณรู้ไหมคะหลวงปู่อะไรคะ โนโนค่ะโนโนไม่แงบปู่ค่ะ ไม่แงบปู่นะคะ ปิณคะ ขับรถเก่งจังเลยค่ะ ใครสอนขับรถ ใครสอนขับรถคะคนช่วยคะ โอ๊ยปิณขับรถค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ขับจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าขับรถจริง ๆนะคะ ก็คือรถจอดสนิทแล้วนะคะ แต่ก็ยังสตาร์ทเครื่องแต่ว่าเราใส่ เกียร์จอดไว้แล้วก็ดึงเบรกมือเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเรายังต้องการที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์พอเปิดแอร์นะคะ เวลารอคุณพ่อพี่ปิณเขาก็จะชอบมาขับรถแทนพ่อเขาอยากขับรถเก่งๆเหมือนพ่อจ๋า ใช่ไหม ปิณชอบขับรถเก่งๆเหมือนพ่อจ๋าใช่ไหมคะ ใครเป็นเด็กดีคะโอ้ปิณจะเป็นเซียนพระเหรอคนนี้นะ ไม่แงบค่ะพี่ปิณเก่งแล้วพี่ปิณโตแล้ว เราจะไม่แงบของนะลูกนะ ปิณโตแล้วปิณไม่ได้เรียนรู้แค่การแงบแล้วนะลูกนะปิณจับ เรามีห้าสัมผัสใช่ไหมเพลงเจเจสอนนะลูกว่ามี5สัมผัส มีดมกลิ่นมีสัมผัส มีมอง มีการฟังเสียง แล้วก็มีชิมรสชาติใช่ไหมคะเรามีการสัมผัสตั้งหลายอย่างไง เราจะไม่แงบอีกต่อไปแล้ว เราจะเอาไว้กินข้าวกับกินนมอย่างเดียวเนาะ ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ คุณพ่อส่งของ2ชิ้นวันนี้ส่งไม่เยอะเพราะว่าลูกค้าก็ไปปาร์ตี้นะคะก็ไม่ค่อยสั่งของกัน ปกติเราจะส่งแฟลตแถวบ้านนะคะแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลวันหยุดเนาะเขาก็หยุดกันก็มี ที่ในมข.เนี่ยค่ะไม่หยุดเลยเปิดทุกวันนะคะ ก็มาส่งของกันได้ วันนี้ส่งนิดเดียวค่ะ2ชิ้นค่ะ คุณพ่อขายน้ำ เขาเรียกว่าอะไรเป็นอุปกรณ์เป็นพวก อุปกรณ์เสริมในการเลี้ยงไรแดงเป็นน้ำเขียวหรือเป็นชุดน้ำใสเพาะไรแดงนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงปลากัดนะคะที่อยากจะเพาะไรแดงไว้เป็นอาหารของปลากัดอีกทีหนึ่งนะคะ อ๋อไม่เห็นหน้าแม่เลยเห็นแต่อันนี้เห็นหน้าแม่ละเห็นปิณละ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อกับพ่อน้องปิณได้นะคะใครเลี้ยงปลากัดนะคะอยากมีไรแดงให้น้องปลากัดกินนะคะสั่งซื้อกับคุณพ่อได้นะคะคุณพ่อสอนละเอียดนะคะมีคลิปการสอนด้วยใช่ไหมน้อง มีคลิปการสอนด้วย Pincha ก็จะขับรถไปส่งแบบนี้ให้ทุกวันนะคะ Pincha จะขับรถไปส่งให้เลยใช่ไหมคะปิณจ๋า Pincha คนสวยคนไหนเนี่ย คนสวยคนนี้ค่ะ คนนี้สวยที่หนึ่งค่ะ เอ้ย เซียนพระรุ่นเยาว์ หรือจะเป็นเซียนพระรุ่นเยาว์ค่ะ อันนี้หลวงพ่ออะไรคะ หลวงพ่ออะไรคะ อันนี้หลวงปู่อะไรคะ หลวงปู่อะไรคะคุณพ่อมาแล้วปิณเห็นพ่อยัง ปิณเห็นพ่อยังคะ พ่อมายัง ถ้าพ่อมาแล้ว พี่ปิณเอามือมาให้แม่นะเรามาจับมือกันแล้วมานั่งตักแม่นะโอเคไหมพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว เนี่ยนะคะเวลาที่เขาเห็นพ่อเข้ามา เขาก็จะขำๆนะคะรู้ว่า
ไอ้นั่น6 กิโลกว่า แค่45 บาท สุดยอดจังหวัดเดียวกัน
อ๋อไอ้นั่นใช่ไหมคนที่
ใช่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเป็น61 บาท
อ๋อค่าส่งก็ไม่แพงเนาะ
ถ้าเป็นไม่เท่าเดิมแต่คือ ถ้าเป็น กรุงเทพจะเป็น85เอ้ย75 มี45
ครับผม
61แล้วก็85
ครับผม
พอจำได้หมดละแล้วก็อันนี้60
โอ้โอ้โอ้
โอเค
เซียนพระรุ่นเยาว์เมื่อกี้สองพระด้วยเมื่อกี้คนเนี้ย อ่ะคุณพ่อจับมือถือ
ไปแล้วเราจะไปหากับข้าวกินอะไรอะไรกันแล้วนะครับ
โอเคไปหาดูกันว่าเราจะกินอะไรดีคะ
บ๊ายบาย ตอนนี้ครับขับผ่านมาที่ศูนย์จาจนานะครับตอนนี้เนาะนะครับหลังเต่าของเรา แล้วก็พาหมีน้อยยูนิคอร์นของเรามาเดินเล่นนะครับ ไม่รู้จะไปไหนดี ก็มาเดินเล่นก่อน ช่วงนี้หมีน้อยเรากำลังอยากจะเดินนะครับ ลมแรงมาก วันนี้ก็เลยใส่ ชุดหมีให้หน่อยแล้วกันนะครับ โอ้อยากเดินเรียบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกมันเดินยากนะลูกเนาะ โอ้โอ้สุดยอดเลย คนนี้เห็นคนไม่ได้นะครับคนที่วิ่งใส่ เป็นคนที่เก่งมาก
ตีแบบนะคะ ถามพี่ซี่ตีแบบนะคะถ้าปิดตีแบบด้วยได้ไหมคะ
นี่นะครับก็ วันนี้วัน ที่31แล้วเนาะวันนี้สิ้นปีแล้วนะครับ ก็ อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับหนึ่งก็คือโควิดสองก็คือคนกลับบ้านแล้ว ส่วนคนอ้วนคนนี้ก็ยังเดิน คล่องมาแม่เรามาทางนี้
ระวังชนคุณป้า
มาทางนี้หลบ <laughs> จะไปไหน
ไม่ไปเถอะ
จะไปไหน
ย้าย
คนนี้เขาชอบเดินนะครับ การเดิน เป็นสิ่งที่เขาชอบมากเห็นใครไม่ได้เห็นใครจะไปคุยด้วยตลอด ชอบคุยคนนี้ เห็นว่าตัวเองมีเป็นม้ายูนิคอร์นแล้วก็อยากจะคุยกับคนอื่นเขาเรื่อยเปื่อย
เป็นทำทรงผมม้ายูนิคอร์นค่ะ
เดี๋ยวมานี่เร็ว ยูนิคอร์นแล้วมานี่เร็ว มายูนิคอร์นมานี่ เดี๋ยวแม่อุ้มน้องหน่อยเป็นคนวิ่งมา โอเคพาพี่ปิณไปเดินเล่นก่อนนะครับบ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วนะครับ กับข้าวฉลองปีใหม่เราคืออะไรวันนี้อุ้ยระวังร้อนลูก เย็นตาโฟ ที่ร้านที่มีชื่อเสียงของขอนแก่นมากครับอยู่ตรง อะไรนะ
ถนนโต้รุ่งตลาดโต้รุ่ง
โตลุงเออใช่ร้านนี้แบบว่าไม่ได้หากินง่ายๆนะครับเพราะว่าคนเยอะมาก เนาะ
ใช่
โอ้สุดยอดจริงนะครับอร่อยมากร้านนี้นะครับไปกินได้นะ
ฉลองปีใหม่กับปิณนะคะ
ครับผม bye bye นะครับเย็นตาโฟอร่อยอร่อยครับผม bye bye ค่ะ bye bye
<laughs>